สวัสดีครับเพื่อนช่าง วันนี้เราก็ มาคุยกันเรื่องปั๊ม โซลาร์เซลล์ปั๊ม ดี ซี นะครับ ผมก็พยายามซักซ้อมบ่อยๆ <laughs> ถ้าไม่ ค่อยได้ศึกษา การลงหน้างานก็ ค่อนข้างจะ เป็นติดติดขัดขัดๆนะครับ ลักษณะอย่างนี้เราก็มาศึกษาปั๊มกันบ่อยๆจะดีต่อ เวลาการทำงานนะครับ คืออย่างเช่นปั๊ม รุ่นนี้นะครับ เป็นปั๊ม ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ถึง แปดสิบ โวลต์ power ที่ แปดร้อย วัตต์ นะครับ ตัวนี้มีแรงดันนะครับอัดสปริงเกอร์ได้ โฟเขาอยู่ที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ครับต่อ เมตรเฮดอย่างนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่ถนัดอธิบายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการศึกษาคือติดตั้งตลอด ส่วนมากก็จำ จะเอาเน้น เน้นเรื่องประสิทธิภาพของปั๊มนะครับ แต่ละรุ่นมาใส่กัน คืออย่างเช่น อย่างเช่นเครื่องนี้คือเขา ใช้พลังงานแสง ถ้าได้แอมป์สูงๆส่วนมากก็โซลาร์เซลล์ แผ่นหนึ่งตกไปแปดแอมป์ เจ็ดแอมป์แปดแอมป์แต่รุ่นนี้เขา สามารถใช้ อนุกรมสองแผ่นนะครับจะได้ประมาณโวลต์ไม่เกินแปดสิบโวลต์แล้วก็ใช้สอง string เขาจะทำงานได้ดีมาก ส่วน head head และ flow นะครับ head head อยู่ที่สิบ แปดเมตรนะครับแต่ส่วนมากก็สูบสูบจากบาดาลขึ้นมาไม่ให้ลึกเกิน สี่เมตรจะได้น้ำเยอะนะครับ ถ้าได้สี่เมตรก็ บางบางบ่อที่เคยไปลงมา บางบ่อก็ดูดถึงสิบเมตรครับก็ยังได้น้ำ ก็ถือว่าดีนะครับปั๊มมีแรงดันเป็น brushless brushless ของคุมของคุมติดอยู่ในตัวท่อออกนิ้วครึ่ง อีกรุ่นนะครับ อีกรุ่นรุ่นนี้เป็นแปรงถ่านให้น้ำเยอะสามนิ้ว สามนิ้ว โวลต์ ดี ซี เขารับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ก็รุ่นนี้ก็ถือว่า ส่งงานลูกค้า ประจำเพราะว่า สูบมาแล้วปล่อยไปจะได้น้ำเยอะมากนะครับ รุ่นนี้ก็อีกรุ่นหนึ่ง พวกนี้เป็นอินเวอร์เตอร์กล่องคุมนะครับข้อดีเขาคือ เป็นปั๊มรอบเร็ว ได้น้ำเยอะส่งน้ำได้ไกล เพราะเป็นปั๊มรอบเร็ว ส่วนมากรุ่นนี้เหมาะกับ ที่ส่งให้ลูกค้ามาเป็นประเภทแรงดันเข้าน้ำไร่อ้อย พวกระบบฉีดสปริงเกอร์เล็กนะครับ แตกต่างกับรุ่นแปลงถ่านนี้แปลงถ่านนี้สูบมาแล้วปล่อยไปเลยแรงดันเขาจะน้อยแต่ถ้า สูบแล้วปล่อยเลยจะได้น้ำเยอะมากนะครับ อย่างประเภทประเภทอย่างนี้ ปั๊มห้อยโข่งปั๊มจุก สูบน้ำมาแล้วก็ปล่อยเลยอันนี้ใช้ง่ายประหยัดแผ่นโซล่านะครับ ใช้รุ่นใช้แผ่นหนึ่งก็ได้สามร้อยสามสิบหรือจะเป็นสองแผ่นก็ก็เป็นรุ่นนี้นะครับสีดำ เก้าร้อยวัตต์แต่เขาทำงานได้ดีนะครับที่สองแผ่น แตกต่างจากรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็ ใช้สี่แผ่นนี่ก็สี่นี่คือหกนะครับ ของอินเวอร์เตอร์ครอบคลุมรอบรอบเร็วก็จะใช้แผ่นเยอะหน่อย ส่วนที่จะเลือกใช้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานของเรา โอเคนะครับเพื่อนๆรอบนี้ให้รายละเอียด ไม่เท่าไหร่ ก็ ให้ลูกค้าศึกษาหน้างานดูนะครับ ระหว่าง ได้ สูบมาแล้วออกไปได้น้ำเยอะแล้วก็ สูบมาแล้วก็ต้องการแรงดันด้วย ก็จะแยกเป็นประเภทไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวก ใช้แอมป์สูง แล้วก็ใช้แผ่นเยอะนะครับ จะได้แรงดันสูง ถ้าใช้น้อยแรงดันก็ต่ำ ไปตามคุณภาพของ เอ่อปั๊มนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสวัสดีครับ